สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ เป็นเจลล้างหน้าตัวหนึ่งที่มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าเป็นเจลล้างหน้าที่มีแปรงล้างหน้าติดอยู่ในตัวด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Maai Gentle Hydrating Cleansing Gel นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเจลตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นหัวแปรงแบบนี้นั่นเองนะคะ เขาจะขายแยกกันนะ แล้วเราก็เอามาเชื่อมต่อกันนะคะ กลายเป็นเจลล้างหน้าที่มีแปรงในตัวด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะทางแบรนด์ Maai เขาบอกว่าเป็นเจลล้างหน้าน้ำผึ้งป่านะคะ ก็คือมีส่วนผสมของน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเจลสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ ก็จะได้ feel เหมือนเราใช้น้ำผึ้งล้างหน้าจริงๆด้วยค่ะ ซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราประกอบร่างแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดเจลนะคะ ให้เขาออกมานะคะ โดยไปที่ปุ่ม on นะคะ ก็คือหมุนหัวแปรงทั้งหมดนะ ไปตรงที่มี min กับ max เนี่ยค่ะ พอหมุนมาตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้ปล่อยเจลออกมาเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะคะ เราจะต้องหมุนปิดกลับมาด้วยนะคะ ไม่งั้นเจลมันจะไหลออกตลอดเวลาเลยนะคะ เอาเท่าที่พอใช้นะ แล้วก็เริ่มกดปุ่มตรงกลางนี้นะคะ เป็นการเริ่มเปิดการใช้หัวแปรงนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะสั่นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เขามีการสั่นแล้วก็จะนวดหน้านะคะ วนๆไปที่ผิวหน้าเนี่ย ก็จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา แต่ว่าไม่ควรเกินหนึ่งนาทีนะคะ ซึ่งการใช้แปรงซิลิโคนล้างหน้าวันมีความรู้สึกว่าเขาจะช่วยทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากขึ้นกว่าการใช้มือนะคะ ซึ่งเราก็น่าจะเคยเห็นกันในท้องตลาดนะคะ ว่ามันจะมีเป็นพวกแปรงซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยขายเนอะ แต่ว่าตัวนี้จะสะดวกมากๆตรงที่สามารถที่จะใส่เข้าไปในหลอดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมามัวแบบหยิบไอ้นู่นไอ้นี่ใช้ทีละอย่างก็คือประกอบร่างกันไปเลยแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้ในครั้งเดียวเลยนะคะ ก็ครั้งแรกที่ว่าเห็นว่าก็มีความรู้สึกว่าตัวหัวแปรงเนี่ยค่อนข้างจะเล็กเหมือนกัน เราจะแบบใช้แล้วมันจะเสียเวลาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอใช้ไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าถึงเสียเวลาอะไรขนาดนั้น แล้วก็ข้อดีของการที่แบบแปรงเล็กแบบนี้ก็คือเราสามารถจะเข้าซอกตรงแบบซอกจมูกหรือแบบร่องอะไรต่างๆของเราได้แบบว่าค่อนข้างง่ายทีเดียวนะคะ สิ่งที่แบบอยากล้างที่สุดแล้วรู้สึกว่าแบบมันควรล้างที่สุดมันก็คือน่าจะเป็นจมูกอะไรเงี้ยเนาะที่แบบว่าขัดสิวเสี้ยนอะไรเงี้ยออกเบาๆอะไรแบบนี้เราก็จะเน้นตรงช่วงเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นไซส์ที่แบบพอเหมาะกับการล้างช่วงนี้พอดีเลยนะคะ หลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันแน่แหละมันสะอาดกว่าการใช้มือล้างอยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันช่วยแบบว่ากระตุ้นผิวนวดผิวอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะหลังจากใช้แล้วรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจลล้างหน้าที่จะใช้แล้วมันจะไม่ไม่เอียดนะมันจะทำให้แบบผิวนุ่มผิวชุ่มชื่นนะคะเจลล้างหน้าที่เป็นแบบนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่บนผิวอยู่มันจะไม่ได้แห้งจนเกินไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็เน้นความชุ่มชื้นสุดๆ แล้วก็ล้างได้สะอาดล้ำลึกด้วยนะคะสำหรับเจลตัวนี้นะคะ ก็สำหรับใครสนใจนะคะ เดี๋ยวว่าใส่ลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้นะคะ ก็ตัวหัวแปรงกับตัวเจลเนี่ยขายแยกกันนะ เราต้องซื้อทั้งสองอย่าง แต่ว่าใครที่แบบจะซื้อเจลมาใช้อย่างเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใช้คู่กันก็จะเลิศมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ